พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ สังปักษา ทีมทนายความดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับในช่วงของทนายความขึ้นศาลนะครับ แชร์เรื่องราวประสบการณ์ในการขึ้นศาลของทนายนะครับในแต่ละวันนะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับแชร์ประสบการณ์ ในส่วนของคดีบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งเป็นคดีที่ แน่นอนว่าทุกท่านเนี่ย นะครับอาจจะต้องเคยพบเคยเจอนะครับ บางท่านดีกว่านะครับ ไม่ใช่ทุกท่าน บางท่านอาจจะเคยพบเคยเจอ อาจจะเคยจะต้องไปขึ้นศาลคดีนี้นะครับ ซึ่งในเคสที่ผมจะมา แชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนี่ยเป็นเคสกรณีที่ว่า หนี้บัตรเครดิตดังกล่าวนะครับ ขาดอายุความแล้วนะครับ ทำยังไงนะฮะขาดอายุความแล้วนะครับ ซึ่งทาง ลูกความนะฮะก็ได้มีการติดต่อเข้ามานะครับ เพื่อขอดูคดีนี้ให้หน่อยนะผมก็โอเคนัดหมายเข้ามาดูนะครับ เมื่อตรวจดูแล้วปรากฏว่านะครับเป็นหนี้ บัตรเครดิตที่นะครับ มีการรับโอนสิทธิเรียกร้องมานะครับ จากเจ้าหนี้เดิมนะครับ แล้วก็รับโอนมาเป็นของเจ้าหนี้รายใหม่นะครับ และก็ได้มีการฟ้องมา แต่ปรากฏว่า หนี้ที่เขารับโอนมานะครับเป็นหนี้ที่ขาดอายุความแล้วเนาะคือเกินสิบปี นับแต่วันที่มีการทำสัญญากันนะครับ ผมก็เลยแนะนำไปว่าอ่ะ อย่างนี้นะ ในโดยหลักการก่อนเนาะทางกฎหมายเนี่ยเราก็มีข้อต่อสู้อยู่อย่างนี้นะคือเรื่องของอายุความนะครับ เราต่อสู้ได้นะ ถ้าต่อสู้ไปแล้วเนี่ยศาลก็อาจจะ ให้ยกฟ้อง เพราะว่า มูลหนี้เนี่ยขาดอายุความแล้วนะครับ แต่ผมก็ทิ้งท้ายไปด้วยนะครับว่า แน่นอนว่าเมื่อกี้คือในส่วนของหลักกฎหมายเนาะแต่ว่าโดยหลักของ จรรยาบรรณเนาะเราก็เป็นหนี้ ก็ต้องพยายามหาทางนะฮะมา ผ่อนชำระให้กับเจ้าหนี้จนครบถ้วนนะครับ จะดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างนะครับ โอเค ก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็ ชี้แจงไปในส่วนของทุกแง่มุมนะครับ ซึ่งทาง จำเลยนะฮะลูกความเขาก็ประสงค์ที่จะต่อสู้คดีอย่างเต็มที่นะ ผมก็โอเคได้เลยฮะทำการร่างคำให้การนะครับ และก็ ยื่นต่อศาลไปนะครับ ในประเด็นที่ว่าเป็นเรื่องของ อายุความนะครับ ทำนองว่าฟ้องของโจทก์เนี่ยเป็นการนำมูลหนี้ที่ขาดอายุความมาฟ้องแล้วนะครับ ก็ขอให้ศาลยกฟ้องนะครับ สรุปก็คือศาลก็ยกฟ้องคดีนี้ไปนะครับ ตามตัวความก็ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ ไม่ต้องไม่เชิงว่าต้องไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนาะแต่ว่ายังคงเป็นลูกหนี้นะฮะในส่วนของสัญญาที่ ที่ไปกู้ยืมเงินเข้ามาอยู่นะครับ เนาะ ในส่วนของ กรณีนี้ผมเห็นนะครับบางคนเนี่ยที่ได้รับหมายศาลลักษณะนี้เนี่ยคดีขาดอายุความแล้วเนี่ย ก็ไม่ไม่ได้ ปรึกษากับทนายความเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีข้อต่อสู้ตรงนี้อยู่เนี่ย บางคนไม่ยอมไปศาลนะครับ พอไม่ยอมไปศาลปุ๊บเนี่ยทางฝั่งของเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ นำสืบพยานนะครับต่อศาลไปฝ่ายเดียวนะครับ ศาลก็ย่อมมี คำพิพากษาให้เรารับผิดอยู่แล้วให้จำเลยรับผิดอยู่แล้วเพราะว่าจำเลยไม่ได้ยกข้อต่อสู้เรื่องของอายุความ ขึ้นมาต่อสู้เจ้าหนี้นะครับ ศาลเขาไม่อาจที่จะยก ข้อต่อสู้ตรงนี้ขึ้นมาเป็นประโยชน์กับทางของจำเลยได้นะครับหรือลูกหนี้นั่นเองนะฮะ หรือบางคนที่ไปแล้วอันนี้ผมก็ต้องชื่นชมนะฮะ บางคนที่ไปศาลแล้วเนี่ย ก็ได้มีการตกลงทำสัญญา ประนีประนอมยอมความกับเจ้าหนี้นะครับว่าจะผ่อนชำระเป็นเดือนๆไป นะครับอันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมนึงเนาะที่ที่ก็ชื่นชมนะครับ แต่ครั้นี้นั้นเนาะอย่างว่านะครับ ทุกอย่างมีหลายแง่มุมนะครับแง่มุมทางกฎหมายเอ่ยแง่มุมทาง หน้าที่ทำจรรยาเนาะก็ว่ากันไปนะครับผม ผมก็ ต้องชี้แจงให้ทุกท่านฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ มิติต่างๆเนาะในการที่เราจะมองเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ บางคนจะมองว่าเป็นสิทธิทางกฎหมายเราไม่จำเป็นต้อง ไปคืนเขาแล้วมันขาดอายุความแล้วก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะส่วนมุมมองหนึ่งก็โอเค ในเมื่อเราเป็นหนี้เราต้องเราก็ต้องจ่ายนะครับก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะก็ นำมาแชร์ทุกท่านเป็นหลากหลายมุมมองนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ในการขึ้นศาลนะครับ ของผมนะครับในเบื้องต้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในช่วงของทนายความขึ้นศาลนะครับอ่านี่น่าจะเป็น อี พี ที่สองนะครับก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เรามา เล่าเรื่องราวกันต่อใน อี พี หน้านะครับส่วนจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ผมฝากติดตามหน่อยเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Podcast นี่หน่อยนะครับเผื่อที่ว่าเพื่อนๆท่านอื่นเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ด้วยนะครับ เอาไว้มาพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ